ความมั่งคั่งของประทานและความสามารถที่เราได้รับนั้น ไม่ใช่สิ่งที่เราจะเอาไปใช้ตามใจปรารถนาของเราเอง คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ สี่ มิถุนายน ผู้รับมอบฉันทะในพระคุณของพระเจ้า ลูกาบทที่ สิบสอง ข้อ สี่สิบสอง องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ใครเป็นพ่อบ้านที่ซื่อสัตย์และฉลาด ที่นายตั้งไว้เหนือพวกคนใช้เพื่อแจกอาหารตามเวลา
ผู้รับมอบฉันทะคือผู้ที่ได้รับความไว้วางใจให้บริหารจัดการทรัพย์สินของผู้อื่น ทรัพย์สินที่ผู้รับมอบฉันทะเข้าครอบครองนั้นไม่ใช่ของเขาเอง และเขาไม่มีอิสระที่จะทำตามใจของตัวเอง พวกเขาควรที่จะกระทำตามความปรารถนาของผู้ที่มอบหมายเขาให้เป็นผู้รับมอบฉันทะ นายธนาคารคือผู้รับมอบฉันทะ เขาได้รับความไว้วางใจให้ดูแลเงินของผู้อื่น เขามีอิสระในการนำเงินดังกล่าวไปลงทุนอย่างชาญฉลาดด้วย วิธีการที่จะทำให้ผู้ฝากเงินและผู้ถือหุ้นได้ประโยชน์ แต่หากเขานำเงินไปใช้เพื่อตัวเอง หรือฉ้อโกงเงินไป เขาจะต้องถูกฟ้องร้องและถูกจำคุก นายธนาคารเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือในสายตาของผู้ที่มอบเงินและตั้งให้เขาเป็นผู้รับมอบฉันทะ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมลูกาบทที่ สิบหก ข้อ สอง อย่างไรก็ตามเงินเหล่านั้นไม่ได้เป็นของเขา แม้ว่าเขาสามารถเข้าบริหารจัดการเงินเหล่านั้นได้ก็ตาม สิ่งนี้เทียบเคียงได้กับพระวจนะในข้ออื่นๆ เช่นในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อสี่ ติตัสบทที่หนึ่งข้อเจ็ด และหนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อสิบ ที่บรรยายว่าผู้เชื่อทุกคนคือผู้รับมอบฉันทะในพระคุณของพระเจ้า ความมั่งคั่งของประทาน ความสามารถที่เราได้รับนั้น รวมถึงการสำแดงความรักของพระเจ้าที่เราทั้งหลายได้รับ ไม่ใช่สิ่งที่เราทั้งหลายจะเอาไปใช้ตามใจปรารถนาของเราเอง เมื่อเราได้รับสิ่งเหล่านั้นจากพระเจ้าแล้ว เราต้องรับผิดชอบต่อพระองค์ในการใช้หรือไม่ใช้ของประทานนั้น เราควรตระหนักในจิตใจเพื่อที่จะทำหน้าที่ของเราในการเป็นผู้รับมอบฉันทะในพระคุณอันมากมายของพระเจ้าให้สำเร็จ จงเป็นผู้รับมอบฉันทะในพระคุณพระเจ้าที่สัตย์ซื่อและฉลาด สำแดงชีวิตให้ผู้อื่นเห็นถึงความรักและการอภัยโทษที่คุณได้รับจากพระเจ้า และทำให้ผู้คนเห็นถึงพระเจ้าผ่านทุกสิ่งที่คุณพูดและกระทำ
ให้เราตระหนักในจิตใจว่าเราเป็นผู้รับมอบฉันทะของพระเจ้า เพื่อที่จะทำหน้าที่ของเราในการเป็นผู้รับมอบฉันทะในพระคุณอันมากมายของพระเจ้าให้สำเร็จ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกเป็นผู้รับมอบฉันทะที่ดี เป็นคนที่พระเจ้าไว้วางใจ และสัตย์ซื่อในทุกสิ่งที่พระเจ้ามอบให้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน